ทำโครงการอสังหากี่ปีแล้วคะ
ปีกว่า
ปีเดียวค่ะ
ปีกว่า
ใช่ เราก็เริ่มเรียนรู้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็เข้าโครงการเลยค่ะ ก็เจอมาหมดแล้ว
ๆสวัสดีค่ะคุณมาสวัสดีค่ะคุณ
ๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฟิร์น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันในสัมมนานะคะ Real Estate Developer รุ่น 4 และเราก็เจอยอดจอมยุทธทั้งสองท่านนะคะคุณมาศและคุณเฟิร์นแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะ
ครับชื่อสามารถนะครับอยู่พิษณุโลกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะอยู่พิษณุโลกค่ะ ตอนนี้ทำเป็นโครงการชื่อว่าวราศิริค่ะ ตอนนี้เราทำเป็นนอกจัดสรรค่ะ
ทำโครงการอสังหากี่ปีแล้วคะ
ปีกว่า
ปีเดียวค่ะ
ปีกว่าๆ
ใช่ เริ่มต้นโควิดก็เริ่มโครงการแรกเลย
ถือว่าไวมาก แล้วก่อนหน้านี้มีความรู้ด้านอสังหาไหมคะ ก่อนที่จะทำโครงการ
ก่อนหน้านี้จะเป็นทางคุณแม่แฟนที่เขารับสร้างบ้านเดี่ยวแล้วก็เราได้เข้าไปช่วยใช่แล้วเราก็หลังจากนั้นปุ๊บเราก็เริ่มเรียนรู้แล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็เข้าโครงการเลยค่ะหาซื้อที่ดินแปลงแรกเลย
ไวมากๆเลยนะคะสำหรับปีกว่า
ค่ะ
แล้วกว่าจะมาถึงวันนี้ผ่านอะไรมาบ้างคะ
ก็เยอะเลยค่ะเริ่มตั้งแต่ที่ดินต้องซื้อตามความเป็นจริงนะคนอยู่ไปซื้อตามตารางวาในโฉนดนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องแนวเขตเนาะแนวเขตที่ดินที่ข้างเคียงอะไรเงี้ยน้ำประปาเข้าที่
ก็ ถ้าไม่โอเค
ค่ะ
เสาไฟฟ้าเข้าที่อะไรเงี้ยก็เจอมาหมดแล้ว
ก็เป็นประสบการณ์
ก็ เป็นใช่ประสบการณ์
วันนี้ที่มาเรียนนะคะ จริงๆก็คาดว่าน่าจะรู้เยอะอยู่แล้ว ทำไมถึงยังมาเรียนนะคะ
ก็ถ้าเป็นด้านการก่อสร้างด้านการขายหรือการหาที่ดินอะไรเงี้ยเราก็พอรู้เบื้องต้นค่ะแต่จริงๆแล้วอยากศึกษาเลยตอนนี้คืออยากศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการเข้าจัดสรรค่ะ
2 วันที่เรียนผ่านมาได้อะไรไปบ้างคะ
ค่ะ ได้เกี่ยวกับเรื่องจากที่เราไม่เคยได้ศึกษาก็เช่นพวกคอนโดใช่ไหมคะเรื่องคอนโดเรื่อง
ค่ะ
อาคารพาณิชย์เรื่องบ้านทาวน์โฮมบ้านแฝดอะไรเงี้ยค่ะเราก็ได้ความรู้ตรงนี้เพิ่มขึ้นเผื่อไว้ต่อยอดในอนาคต
ค่ะ
การนก
ค่ะ
เพราะว่าสินค้าเดิมที่ทำมาที่คุณมาร์ทกับคุณเฟิร์นทำมาเป็น
ฉีกเลย
บ้านเดี่ยวชั้นเดียว
บ้านเดี่ยว
บ้านเดียวอย่างเดียวเลยใช่ฮะจะ
ตลอดอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เป็นแค่ modern กับร่วมสมัยแต่นี่มันก็จะเป็นฉีกจากที่เราเคยทำก็ได้เทคนิคใหม่ๆเอาไปต่อยอด
มาเรียน ขอ3คำนิดนึงค่ะสำหรับคอร์สนี้ค่ะ คุณเฟิร์น
สวยรวยเก่งค่ะ
โอ้ คุณมาร์ทค่ะคุณมาร์ทขอ3คำสำหรับคอร์สนี้ค่ะ
เออ มันยอดมาก
มันยอดมาก โอเคขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะไม่รบกวนทั้งสองท่านนะคะก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำให้
<laughs>
ค่
กับแฟนเพ
ครับ
ะขอบคุณค่ะ
จนะคะแล้วก็สำหรับ
ครับ
ขอบคุณ
ผู้ที่กำลัง
สวัสดี
ค่ะ
สนใจด้านอสังหาเนาะไว้ติดตามผลงานทั้งสองท่านได้นะคะ เดี๋ยวจะทยอยอัปเดตให้ฟังว่า
ค่ะ
before after
ค่ะ
ก่อนทำจัดสรรกับหลังทำจัดสรรเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับแฟนเพจฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ